การกลับมาสู่ตำแหน่งในวาระที่สองของนายโดนัลด์เจทรัมป์วาระที่สองของการเป็นประธานาธิบดีทำให้เขาได้รับการคัดเลือกเป็นบุคคลแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ โดยนิตยสาร Time ในรายงานข่าวของ เอ เอฟ พี เขียนไว้ว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นเอาชนะรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา และโดนัลด์ทรัมป์ได้ถ่ายรูปขึ้นปกนิตยสารดังกล่าวพร้อมกับสวมใส่เนคไทสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์ในการโพสต์ท่าทีครุ่นคิด คือเป็นการตั้งใจถ่ายภาพนิตยสาร Time เขาเขียนบทบรรยายที่ระบุว่าสำหรับการกลับมาครั้งประวัติศาสตร์สำหรับการขับเคลื่อนการปรับโครงสร้างทางการเมืองที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในหนึ่งชั่วอายุคนสำหรับกรณีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาและการเปลี่ยนแปลงบทบาทของสหรัฐอเมริกาในโลกทำให้โดนัลด์ทรัมป์ได้รับการคัดเลือกเป็นบุคคลแห่งปีนิตยสาร Time ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ทรัมป์ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฉ้อโกงทางธุรกิจและเกือบจะถูกลอบสังหารถึงสองครั้งแต่จบปีด้วยเส้นทางกลับเข้าทำเนียบขาวพร้อมกับเสียงข้างมากของพรรค Republican ในทั้งสองสภาของสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ทรัมป์ไปปรากฏตัวที่ตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสออกสื่อแล้วก็เป็นการปรากฏตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นเมื่อวานนี้นิตยสาร Time เขียนว่าเรากำลังเห็นการฟื้นคืนของประชานิยมและความไม่ไว้วางใจที่เพิ่มมากขึ้นในสถาบันที่กำหนดศตวรรษที่ผ่านมาและศรัทธาที่ลดน้อยลงต่อค่านิยมเสรีนิยมที่จะนำไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับคนส่วนใหญ่ รางวัลนี้ซึ่งมอบให้กับบุคคลมีการยกย่องประจำปีทุกปีเนี่ยนะฮะที่มีอิทธิพลมากที่สุดเนี่ยโดยบุคคลที่ชนะที่ผ่านมาก็มีเทเลอร์ สวิฟต์ วลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ตัวทรัมป์เองด้วยในปี สองพันสิบหก หลังจากที่เขาเอาชนะฮิลลารี คลินตันได้อย่างขาดลอยในการเลือกตั้งรอบนั้นจริงๆขาดลอย Electoral College แต่ว่าไม่ได้ขาดลอย Popular Vote นะ Popular Vote ฮิลลารีชนะแต่ว่าในรอบนี้ที่ชนะคามาลาเนี่ยขาดลอยทั้ง Popular Vote แล้วก็ Electoral Vote อิทธิพลของทรัมป์ที่ครอบงำเหตุการณ์ข่าวต่างๆในปีนี้ยังคงดำเนินต่อไปจนกระทั่งเขาได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการในเดือนมกราคมประธานาธิบดีทรัมป์สัญญาว่าจะขับไล่ผู้อพยพจำนวนมากที่เข้าเมืองอย่างไม่ถูกต้องและกำหนดกำแพงภาษีศุลกากรจำนวนมากที่คุกคามไม่เพียงแค่เศรษฐกิจของสหรัฐเท่านั้นแต่ยังรวมถึงคู่ค้าที่สำคัญด้วยนอกเหนือไปจากนั้นตัวเขาเองก็แสดงความสงสัยเกี่ยวกับการสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่องในการต่อสู้กับการรุกรานของรัสเซียการกลับมาของเขาทั้งบนหน้าปกนิตยสาร Time และการเป็นผู้นำของรัฐบาลสหรัฐถือว่าเป็นสิ่งที่คงไม่มีใครคาดคิดตลอดไม่กี่ปีที่ผ่านมาอันนี้นิตยสาร Time เขียนนะฮะหลังจากผู้สนับสนุนของเขาบุกเข้าไปในอาคารรัฐสภาสหรัฐเพื่อพยายามพลิกกลับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี สอง พันยี่สิบ ดูเหมือนว่าพรรครีพับลิกันตอนแรกก็เตรียมผลักดันคนอื่นสู่การเป็นตัวแทนพรรคแทนทรัมป์แต่มีการดำเนินคดีอาญาและจากความพยายามพลิกกลับชัยชนะในการเลือกตั้งที่ตกเป็นของไบเดน และทรัมป์ก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดในศาลแพ่งจากข้อหาล่วงละเมิดทางเพศด้วย อีกทั้งเขายังทำตัวเป็นบุคคลซึ่งสร้างความแตกแยกในวงการการเมืองของสหรัฐและในโลกอีกด้วย แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ขัดขวางเส้นทางสู่ทำเนียบขาว รอบสองของเขาซึ่งเห็นได้ชัดจากชัยชนะถล่มทลายเหนือแฮร์ริสในการเลือกตั้งครั้งล่าสุด แฮร์ริสเองก็อยู่ในรายชื่อผู้ซึ่งเข้าชิงรางวัลร่วมกับประธานาธิบดีคลอเดียเซนบามของเม็กซิโก ประธานาธิบดีเม็กซิโกก็มาแรง เพราะว่าเป็นคนซึ่งมีบุคลิกที่โดดเด่นและก็เป็นสุภาพสตรีด้วยนะฮะคลอเดียเซนบามเนี่ยในปีซึ่งการเมืองให้ความสำคัญกับลาตินอเมริกา และไม่ได้มีโฟกัสไปที่สหรัฐอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้บุคคลแห่งปีของ Time แต่ว่าการเมืองในสหรัฐในปีที่ผ่านมามันเข้มข้นมาก แล้วทรัมป์เป็นบุคคลซึ่งมีเรื่องอื้อฉาวเยอะแล้วความที่บุคคลซึ่งมีเรื่องอื้อฉาวชนะได้ในการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่มีอะไรซึ่งสมบูรณ์แบบไปกว่าในเชิงข้อมูลข่าวสารสำหรับนิตยสารของ Pop Culture Mainstream แบบ Time นะฮะนอกเหนือไปจากนี้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลแล้วก็ยูเลียนาวานายานักเศรษฐศาสตร์ชาวรัสเซียยูเลียนาวานายาซึ่งเธอเองอ่ะเธอจะแข่งขันแล้วก็จะได้ยืนอยู่ในตำแหน่งซึ่งเหนือกว่าปูตินในเวลาที่ปูตินเสียชีวิตไปแล้ว เธอพูดในมุมซึ่งเธอต้องการแบบล้างแค้นให้กับอเล็กซี่เนวานีสามีของเธอเนี่ยเอาจริงเหตุผลที่ทรัมป์ได้เพราะว่ามีเรื่องอื้อฉาวเยอะสุดแล้วก็ดังสุดแล้วก็มีอำนาจสูงสุด เพราะว่านิตยสาร Time เนี่ยเขาจะให้คนซึ่งมีอิทธิพลทางความคิด และมีอิทธิพลทางการเมือง และมีอิทธิพลต่อสังคม แล้วเขาใช้คนซึ่งอาจจะเป็นตัวร้ายตัวพ่อตัวอัลฟาหรือเป็นตัวดีตัวพ่อสุดยอดโดดเด่นที่สุดในโลก ก็ได้นะฮะเขาสามารถให้บุคคลแห่งปีต่อเอดอล์ฟฮิตเลอร์ยันโอซามาบินลาเดนยันโดนัลด์ทรัมป์ยันเบนจามินเนทันยาฮูจริงๆแล้วตัวร้ายแห่งปีในรอบเนี้ย ถ้าไม่มีทรัมป์อ่ะ คือถ้าเกิดการเลือกตั้งสหรัฐมันน่าเบื่อ สมมติการเลือกตั้งสหรัฐน่าเบื่อเนี่ย แล้วอย่างแฮร์ริสชนะหรือหรือไบเดนตอนแรกลงเองแล้วก็ชนะแล้วก็อยู่ต่อ ถ้าการเมืองสหรัฐไม่มีการกลับมาของบุคคลอื้อฉาวแห่งยุคอ่ะ ปีนี้คนซึ่งได้รางวัลเนี่ยบุคคลแห่งปีเนี่ยจะเป็นเนทันยาฮู เพราะว่าเนทันยาฮูคือตัวร้ายเบอร์หนึ่งและหัวหอกของฝ่ายอธรรมในในในโลกที่เหมือนกับว่าต้องการแสวงหาสันติภาพ เบนจามินเนทันยาฮูคือ number one ของนายกสายเหี่ยวที่กระหายสงคราม แล้วก็ยอมที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแผ่นดินของชาวอิสราเอล เพราะฉะนั้นมองในมุมนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายธรรมะก็ได้แต่ประเด็นก็คือว่าสำหรับโลกแห่งสันติภาพเนี่ยแล้วก็สำหรับชาวปาเลสไตเนียนและสำหรับโลกมุสลิมในเวลานี้ผมมองว่าเนทันยาฮูคือตัวแทนของฝ่ายอธรรม และเมื่อเป็นเช่นนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าทรัมป์แพ้เลือกตั้งรอบนี้เนี่ยเนตันยาฮูเนี่ยแหละจะได้บุคคลแห่งปีของนิตยสาร Time เพราะว่าสิ่งหนึ่งซึ่งนิตยสาร Time เขาชอบมากไปกว่าการคัดรายชื่อคนซึ่งเป็นคนดีแห่งยุคแล้วก็มอบรางวัลเขาชอบคัดชื่อคนซึ่งเป็นตัวร้ายแห่งปี เขา enjoy สิ่งนี้มาก ก็คือว่าสมมุติว่าในปีนี้มีบุคคลระดับฮิตเลอร์หรือบินลาเดนหรือบักดัดดีอะไรเงี้ย Time เนี่ยจะเป็นนิตยสารแรกเลยที่ประเคนรางวัลบุคคลแห่งปีให้ เพราะว่า Time เขาเชื่อในสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าเป็นอิทธิพลในด้านมืดของมนุษย์ที่มีต่อโลกอะไรเงี้ยคือพูดง่ายๆคือถ้าโจเซฟสตาลินในยุคปฏิวัติอะไรเงี้ยสตาลินก็จะได้รางวัล เขาก็จะให้รางวัลสำหรับคนซึ่งต่อสู้เพื่อสันติภาพด้วยนะฮะ อย่างเช่นแบบเจ้าของรางวัลโนเบลแต่ว่ามันต้องเป็นเจ้าของรางวัลโนเบลที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีประเด็นที่คนนั้นพูดถึงหน่อยนะฮะ คือไม่งั้นนิตยสาร Time ก็จะมีแต่มาเธอร์เทริซาหรือสมเด็จพระสันตะปาปาขึ้นปก นะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็มันก็ง่ายเกินไปนะฮะ อย่างไรก็ดีอันนี้ก็เป็นข่าวซึ่งสาวกทรัมป์ในสหรัฐก็ดีอกดีใจกันนะครับ แล้วก็ในโลกแห่งโซเชียลมีเดียก็ถือว่าดูยิ่งใหญ่ในภาพซึ่งปรากฏอยู่บนปกของนิตยสารเนี่ยมันมันเป็นภาพที่ถ่ายออกมาแล้วดูใช่อะมันเป็นภาพที่วางมาดว่าผมเนี่ยแหละของจริงเบอร์หนึ่งแล้วก็เป็นชัยชนะที่ไม่ว่าคุณจะเกลียดผมขนาดไหน ผมพร้อมที่จะยัดสิ่งนี้ให้คุณนั้นไปปรับทัศนคติเอาจริงแล้วการปรับทัศนคติเมื่อพ่ายแพ้การเลือกตั้งแล้วก็เมื่อคนซึ่ง ชนะการเลือกตั้งเป็นคนที่คุณไม่ชอบเนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะฮะสำหรับพลเมืองซึ่ง อยู่อาศัยในประเทศซึ่งปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ซึ่ง ในที่นี้ก็เป็นการปรับทัศนคติครั้งใหญ่ของคนจำนวนมาก ซึ่งก็ต้องรอวันที่ทรัมป์พ้นจากตำแหน่งในปี สองพันยี่สิบแปด นะฮะถ้าเกิดไม่มีอะไรก่อนหน้านั้น Person of the Year นะครับ Person of the Year Donald Trump นะฮะ